ถ้าคิดถึงแต่ละคนเนี่ยจำนิสัยได้หมดเลยใครเป็นยังไงบ้างลองถามเป็นลายๆดูก็ได้ คนแรกใครปริน ปรินเนี่ย ห่วงเขามากตรงที่ว่าก็เป็นห่วงในเรื่องของการใช้ชีวิตนิดนึงแต่ในที่สุดพอขึ้นม หก เขาก็สามารถที่จะไปเรียนในที่ที่เขาต้องการได้สำหรับเคนนะ ก็ต้องบอกว่า ยิ่งเหมือนกับยิ่งยิ่งเรียนมากขึ้นความเก่งเริ่มฉายแววมากขึ้นแล้วก็ภูมิใจมากที่ตอนหลังๆเนี่ยไม่ว่าสถาบันไหนก็รู้สึกจะติดไปหมดแพงยศแพงยศเนี่ย จะโดน จะโดนถามจากเด็กสุราบ่อยมากเนื่องจากว่าเป็นลูกชายที่หล่อ นะคะนอกจากเด็กสุราแล้วกระเทยโรงเรียนเราก็ถามถึงแพงยศด้วยนะคะก็สมกับจะเป็นวิศวกรก็เป็นกำลังใจให้เขาเสมอเลขที่สี่
หมอออฟ
หมอออฟเตชะทัศน์ อันนี้นะแบบเงียบนะคะเจอกันที่ไหนก็เงียบ แต่เอกลักษณ์ของเขาคือคิ้วเข้มแล้วก็เก่งมากนะคะแล้วก็ตอนที่เห็นผลสอบครั้งแรกที่มทสเนี่ยรู้สึกขนลุกภูมิใจในตัวหมอออฟเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็สุดท้ายเขาก็จะเอาทันตแพทย์ก็เป็นทางที่เขาเลือกแล้วนนทพงศ์นนทพงศ์นี้เขามุ่งมั่นที่จะไปทางด้านวิศวะนะคะก็ ดีใจกับเขาด้วยที่เขาไปได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เลขที่หก
ภูวเดชครับ
ภูวเดช สำหรับผู้กองเอกนี่ สุดยอดต้องบอกว่าหลังจากที่เขาไปเข้าที่เตรียมทหารแล้วเนี่ยจะเห็นพัฒนาการของเขาในเรื่องของการเป็นผู้นำแล้วก็พัฒนาการทางด้านร่างกายของเขาเยอะมากเลยนะคะรู้สึกว่าเท่กว่าเขาเลยนะคะเลขที่เจ็ด
หมอพีมครับ
หมอพีมสำหรับพีมเนี่ยสิ่งที่เห็นชัดคือความสูงรู้สึกสูงชะลูดมากเลยช่วงหลังๆนะคะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง alert มากค่อนข้างที่จะไม่อยู่นิ่งแต่ก็เป็นเด็กที่ สามารถที่เอาไปแข่งขันอะไรต่ออะไรมีอะไรได้แล้วก็ภูมิใจในตัวเขาเลขที่แปดคามิน หมอคามอีกคนหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจนิ่งๆไปกับเดโช นะคะไปเรียนติวกันไปติวกันมามีความขยันมากแล้วก็ความขยันก็ส่งผลให้กับตัวเขาเอิงไอหมอเอิงเนี่ยไม่ค่อยเห็นหน้าเท่าไหร่นะคะแต่ก็ได้รับฟังข่าวเขาเสมอตอนเรียนอยู่ม.ต้นเนี่ยแทบจะไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นสอวนชีววิทยาแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนที่ทำชื่อเสียงทางด้านชีววิทยาได้อย่างมากมายสำหรับเลขที่สิบโบน ครั้งแรกที่เห็นเขาเนี่ยเหมือนพระเอกหนังจีนมาเลยนะคะคิ้วนี่เป็นคิ้วมังกรมาเลยสำหรับหมอโบนก็ต้องบอกว่าดีใจกับเขาเป็นอย่างยิ่งนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยช่วงแรกๆต้องคอยลุ้นในเรื่องของการเตรียมตัวในการเรียนทุกอย่างแต่ก็ไม่ผิดหวังในที่สุดโบนทำได้เก้า เก้าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ครูกำลังรอลุ้นอยู่ซึ่งครูก็คิดว่าไม่ยากเกินความ สามารถของของก้าวก้าวก็สามารถที่จะเรียนในสิ่งที่ก้าวต้องการได้นะคะแต่ก็เจอได้อยู่เป็นประจำนะคะ โอ๊คดุลงกรตอนนี้ได้ข่าวแล้วว่าเขาเอาเภสัชที่อุบลราชธานีนะคะก็ต้องบอกว่า จบไปไม่ใช่รุ่นหนึ่งนี้สามารถไปตั้งโรงพยาบาลได้เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะหรือยังไงก็ถ้าคนไหนที่ไม่ได้เรียนด้านหมอก็หาแฟนเป็นพยาบาลมาช่วยเปิด เปิดโรงโรงพยาบาลด้วยกันแล้วกันนะคะชาร์ตได้ข่าวว่าชาร์ตก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มุ่งหวังทางด้านนักวิทยาศาสตร์ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จของโครงการเราที่นักเรียนของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเลือกเรียนคณะวิทยาศาสตร์นะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งนะคะต้า ต้านี่ก็เป็นอีกความสำเร็จหนึ่งที่เลือกเรียนคณะวิทยาศาสตร์เอกฟิสิกส์นะคะก็ต้องบอกว่าภูมิใจในตัวเขาเช่นกันหลังจากที่ลุ้นมาหลายปีนะคะว่าต้าจะเป็นยังไงบ้างคงไม่ต้องถามว่าลุ้นยังไงทั้งเวลาในสอนเองก็เหอะลุ้นส่งงานหรือเปล่านะคะดีฟคนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะจำได้ตั้งแต่วันแรกที่เขาช่วย นะคะจำได้เลยว่าไปเดินป่าเนี่ยคนที่คอยดูแลเวลาที่ปีนปีนเขาหรืออะไรก็คือดีฟคิดอะไรไม่ออกให้บอกดีฟนะคะม สี่ ม ห้า ม หก ทุกอย่างสามารถที่จะบอกดีฟดีฟสามารถทำให้แก้ปัญหาให้ได้ต้องบอกว่ารักดีฟมากนะคะสำหรับตีเนี่ยเป็นชื่อที่ติดปากมากคิดอะไรไม่ออกให้บอกตีตีตามงานให้ครูด้วยตีฝากห้องด้วยตีเปิดห้องให้ครูด้วยทุกอย่างก็ชื่อติดปากมากคือตีนะคะตอนนี้สำหรับตีครูขอลุ้นรอลุ้นแต่ไม่ว่าจะยังไงครูก็ภาคภูมิใจในตัวตีเสมอมานะคะ สำหรับชิสนุพงศ์หรือนนท์นะคะก็ หลังๆนี้จะได้เจอกันบ่อยยิ้มมาเลยนะคะ ก็มีอยู่อย่างเดียวแหละว่าตอนนี้ นนท์ต้องรอแอดแล้วก็ทำคะแนนให้ได้ดีที่สุดนะคะหรือว่าเลือกคณะที่ดีที่สุดครูคิดว่านนท์เนี่ยสอบติดแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญอย่าตื่นสายเข้าใจไหมอย่าตื่นสายสำหรับเต็กเนี่ยถ้าเห็นภาพเขาตอนม หนึ่ง กับภาพตอนนี้แทบจะเป็นคนละคนเลยนะคะจากเดิมที่ตัวอ้วนๆกลมๆตอนนี้เป็นหนุ่มหล่อเชียวสำหรับเต็กนี้ก็เห็นความสำเร็จเขามาตั้งแต่ม สาม ที่สอบเข้าโครงการมมวได้แล้วก็ตอนนี้ก็ได้เป็นคุณหมอเต็กนะคะก็ฝากว่าต่อไปก็ทำคะแนนนะคะหรือว่าดูแลตัวเองดีๆเวลาที่ไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้วสำหรับจักรนะคะก็เป็นอีกคนหนึ่งสำหรับโครงการมมวซึ่งก็รู้สึกว่าจะเอาทางด้านวิทยาศาสตร์ก็ถือว่าขอให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีนะคะแล้วก็คงได้ทำความก้าวหน้าให้กับประเทศชาติบ้านเมืองมากขึ้นเกียร์เกียร์เนี่ยจะเจอกันอยู่สามปีแล้วเกียร์ก็ไปเรียนที่เตรียมอุดมนะคะสำหรับเกียร์เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเต็กเขาอยู่ด้วยกันมาเหมือนเป็นคู่แฝดกันเลยแต่ตอนนี้ต่างคนก็ต่างมี รูปร่างที่แตกต่างไปจากตอนม หนึ่ง มากสำหรับสำหรับเกียร์ก็ดีใจกับเขาที่เขาสอบเข้าแพทย์ที่จุฬาได้นะคะก็ดีใจด้วยจริงๆค่ะชิดเดชนะคะ สำหรับชิดเนี่ย ช่วงม สอง นะคะก็เสียดายที่เขาได้ ไปเรียนที่โรงเรียนสุรธรรมแต่พอกลับมาอยู่ที่โครงการมมวแล้วเนี่ยชิดก็ได้แสดงให้เห็นว่าความเป็นนักวิทยาศาสตร์ของเขานั้นไม่ได้หมดไปเลยนะคะแล้วก็ดีใจกับเขาด้วยที่เขาเลือกเรียนในสิ่งที่เขาชอบนะคะแล้วก็คิดว่าเขาจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีในอนาคตได้เช่นกันแซนนะคะสำหรับแซนเนี่ยนะคะเขาไปเรียนที่จุฬาภรณ์ก็คอยฟังข่าวเขาอยู่เสมอๆนะคะก็คิดว่าแซนก็คงจะได้แอดในคณะที่ตัวเองต้องการแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันค่ะสำหรับโอ๊คหรือหนอนนะคะโอ๊คหรือหนอนเนี่ยเป็นหัวหน้าห้องตั้งแต่ม หนึ่ง ม สอง ม สาม ความโดดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของศิลปะในเรื่องของกิจกรรม พอขึ้นมามปลายครูก็ได้แต่ดูเขาห่างๆจนกระทั่งได้มาสอนในชั้นม หก นะคะก็เป็นห่วงเขาในเรื่องของการเรียนเพราะจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีสมองที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะ แผ่วไปบ้างแต่ก็คิดว่าสุดท้ายหนอนก็จะได้ในคณะที่เขาต้องการแล้วเขาก็สามารถที่จะเรียนได้อย่างมีความสุขนะคะสำหรับวันเฉลิมหรือเติ้ลนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไปเรียนที่จุฬาภรณ์แล้วเขาก็เลือกที่จะเรียนในคณะวิทยาศาสตร์นั่นแสดงให้เห็นถึงความเป็นสคุยสคูลว่าเราได้หล่อหลอมเข้ามาทำให้เขาเนี่ยรักในความเป็นนักวิทยาศาสตร์มากมายนะคะเป็ด <laughs> พอบอกเติ้ลวุฒิพันธ์นี่งงเลยนะคะเพราะว่าถ้าเรียกเป็ดเนี่ยจำได้สิ่งที่มีความทรงจำเกี่ยวกับเป็ดถึงแม้ว่าเขาจะอยู่เรากับเราในระยะเวลาสั้นๆก่อนที่จะไปเป็นหนุ่มสวนกุหลาบนะคะก็คือจำได้อยู่อย่างหนึ่งคือเขาใส่เสื้อโรงเรียนอนุบาลเนี่ยมาโรงเรียน เป็นคนแรกนะคะแล้วหลังจากนั้นก็มีรุ่นน้องที่ใส่เสื้อโรงเรียนเก่ามาโรงเรียนแบบเดียวกับเป็ดนะคะเหมือนกันเลยนะคะก็รอฟังข่าวจากเป็ดละกันส่วนตาเบน นะคะ ตาเบนเนี่ยก็ได้ข่าวว่าได้คณะ ที่เขาต้องการไปแล้วนะคะซึ่งเบนเนี่ย จะนิ่งๆนะคะอยู่กับคอมเป็นส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าครูก็คอยดูเสมอว่าเบนจะเป็นไงบ้างแต่ก็ดีใจกับเบนด้วยที่ได้คณะในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วนะคะท่านรองหรือณัฐนนท์นะคะณัฐนนท์เนี่ยเป็นเด็กที่มีความขยันนะคะอาจจะไปเรียนกับเราไกลไปหน่อยสามปีที่ผ่านไปเขาไปเรียนอยู่ที่ที่โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะซึ่งตอนแรกๆก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเรียนอะไรจะเรียนอะไรแต่สุดท้ายเขาก็เป็นหมอเรียนได้นะคะเปานี่ เป็นนักวิทยาศาสตร์จริงๆนะคะ ดูจากการเรียนตั้งแต่ม.ต้น แล้วก็ไปเรียนที่วมว ตอนแรกก็คาดแค่ว่าเปาอาจจะเรียนหมอ แต่พอเขาบอกว่าเขาต้องการเรียนพสวท ก็มีความรู้สึกว่าต่อไปเราคงได้เจอดร.เปาแน่นอนค่ะ ต้นหรือนันทวัฒน์นะคะ อันนี้เราก็เจอหน้ากันเป็นประจำ เพราะว่าเขาก็ยังอยู่ที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะคะ หลังๆนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันบ้าง แต่ครูก็ติดตามข่าวสารของต้นอยู่เสมอ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ขอให้แอดติดในคณะที่ต้องการด้วย สำหรับสำหรับคนสุดท้ายที่จะกล่าวถึง จะไม่กล่าวถึงเลยไม่ได้ก็คือกราฟนะคะ สำหรับกราฟเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเลยนะคะ สำหรับกราฟเนี่ยเป็นเด็กที่ทำกิจกรรมเก่ง เราอยู่ด้วยกันมาห้าปี พอรู้ว่ากราฟป่วยเนี่ยมันเป็นความ เศร้าแล้วก็เสียใจมาก ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกศิษย์ของตัวเอง จนกระทั่งกราฟกลับจากไป จนทุกวันนี้น่ะ ครูก็ยังคิดถึงกราฟอยู่เสมอ แต่กราฟก็สบายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นที่พึ่งของเพื่อนๆ ขอให้กำลังใจเพื่อนๆ เพื่อนมีอะไรก็ไปบ่นกับกราฟ แม้กระทั่งสอบก็ขอให้กราฟช่วยนะคะ ก็ ครูรักกราฟนะ